ปานเทพเผย แตงโมปวดฉี่ถูกหักล้างอย่างสิ้นเชิง กระติกโกหก สะท้อนใจคนใกล้ตัวเก็บปากหมด ไม่มีใครช่วย อาจารย์ปานเทพแนะนำเบิร์ตไม่ต้องรอหมายเรียกจาก DSI เข้าไปให้ข้อมูลได้เลย มั่นใจรู้จักคนบนเรือ ต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เผย สงสารแตงโมมาก คนใกล้ตัวเก็บปาก ไม่ให้ข้อมูล ไม่ช่วยเหลืออะไรเลย ลั่น ความเงียบช่วยแก้ความเท็จไม่ได้ ชี้แตงโมปวดฉี่ถูกหักล้างอย่างสิ้นเชิงแล้ว กติกโกหกเป็นคนแรกๆ เมษายนแจ้งคดีเพิ่ม ไม่ท้อถูกด้อยค่า เรียกได้ว่าแฟนๆยังคงติดตามกันต่อกับกรณีที่ DSI อนุมัติรื้อคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์หลังเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำระหว่างนั่งเรือสปีดโบ๊ทก่อนตกแม่น้ำเจ้าพระยาท่ามกลางคนที่อยู่ในเหตุการณ์อ้างว่าแตงโมเดินไปปัสสาวะท้ายเรือก่อนเสียหลักตกน้ำบาดแผลคาดว่าเกิดจากใบพัดเรือซึ่งคนในสังคมส่วนใหญ่ไม่เชื่อแบบนั้นจนนำมาสู่การพยายามเรียกร้องคืนความยุติธรรมให้กับแตงโมค่ะ ล่าสุดค่ะอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์คณบดีวิทยาการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตหนึ่งในคนที่มาลุยเรื่องนี้อย่างเต็มกำลังเพราะอยากทำให้ความจริงปรากฏเนื่องจากสงสารแตงโมที่เป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยรังสิตก็ได้เผยความคืบหน้าว่าตอนนี้คดีคืบหน้าไปมากแล้วในเดือนเมษายนนี้เตรียมขนลุกได้เลยเพราะจะมีการแจ้งความเพิ่มพร้อมกับประกาศชัดว่ากติกอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์เพื่อนสนิทของแตงโมที่พ่วงตำแหน่งผู้จัดการโกหกค่ะเราลองไปฟังที่อาจารย์ปานเทพพูดกันค่ะ
ขอเรียนให้ทราบเลยว่า น้องแตงโมเป็นศิษย์เก่าม.รังสิต มาเรียนหนังสือตอนสมัครสัมภาษณ์ ก็บอกว่า ทำงานมาตั้งแต่เด็ก แต่มาเรียนที่นี่จบที่นี่เนี่ย ก็แปลว่า ตั้งใจจะมาเรียน และเรียนจบที่นี่ปริญญาตรีเกือบจบปริญญาโท อีกนิดเดียวเองครับ จำได้ว่า อาจารย์ที่สัมภาษณ์น้องโมบอกว่าที่มาเรียนที่เนี่ยเพราะอยากจะเรียนให้พ่อโส ฟังแล้วก็จุกนะครับ น้ำตารื้นมาเหมือนกันว่าคนคนหนึ่งมีความกตัญญูอยากให้พ่อภูมิใจเนี่ย เป็นศิษย์ที่นี่ ส่วนหนึ่งที่ผมมาทำเนี่ยก็เพราะว่า เขาเป็นคนน่าสงสารนะครับและเขาเป็นลูกรังสิตของเรา ถ้าเราเป็นอาจารย์แล้วเราไม่มาช่วยแล้วใครจะช่วยในเมื่อคนรอบข้างคนใกล้ชิด แทบทุกคนจะเงียบกริบหมดในฐานะเราเป็นอาจารย์คนหนึ่งที่มีลูกรังสิตเป็นผลิตผลของเรา อย่างน้อยเราก็ควรจะมีส่วนในการนำความยุติธรรมคืนกลับให้กับ น้องแตงโมครับ คุณเบิร์ตสามารถเดินเข้าไปหาทาง DSI ได้เลยครับ และมีหลายคนที่เป็นพยานเนี่ยในรอบ 2-3 วันมาเนี้ยเดินทางไปหา DSI นัดหมายเข้าไปเองโดยไม่มีหมายเรียกหรือขอการสนับสนุนนะครับเดินเข้าไปด้วยตัวเองครับแสดงความกล้าหาญยังรู้สึกสะท้อนใจเลยว่า ทำไมแค่โทรศัพท์เครื่องที่2เนี่ยผมต้องมารู้เองผ่านการวิเคราะห์ ทำไมไม่มีคนใกล้ชิดบอกอะไรผมเลย ทั้งๆที่คนใกล้ชิดเหล่านั้นช่วยพวกเราได้ทำไมคนใกล้ชิดไม่ช่วยกันออกมาในเวลานี้ครับ ต้องช่วยเรามากกว่านี้ครับจะทำให้เรามีพลังในการแสวงหาความจริงมากขึ้นไม่ใช่เงียบกันหมด อันนี้รู้สึกสงสารน้องโมมากขึ้นก็ตรงนี้แหละครับความเงียบไม่สามารถแก้ความเท็จได้ แต่การพูดความจริงเท่านั้นถึงจะขจัดความเท็จได้ครับโดยส่วนตัวผมจากคำสัมภาษณ์ของคุณบีม ที่สัมภาษณ์คุณกระติกก็ดีรวมถึงโปรไฟล์ในโทรศัพท์น้องแตงโมก็ดีรวมถึงพฤติการวิธีการถ่ายรูปของน้องแตงโมก็ดีสอดรับกันไปหมดว่าน้องแตงโมเชื่อว่าตัวเองมารับงานรีวิวเรือเพื่อให้ปล่อยเช่า อันนี้จาก3หลักฐานเนี่ยชัดเจนว่าเป็นอย่างนั้นแม้กระทั่งชุดที่เตรียมรองเท้าที่เตรียมเนี่ยคือเตรียมมาถ่ายรูป ไม่ได้ไปทำอย่างอื่นแต่ผมเชื่อว่าน้องแตงโมไม่รู้ว่าจะมี เหตุอื่นที่ทำให้เขาเนี่ย จะต้อง มาสู่กระบวนการที่เขาไม่ต้องการจะทำแล้วก็เสียชีวิตในท้ายที่สุด แล้วก็เรื่องราวทั้งหมดมันถูกจับโกหกได้โดยเฉพาะการอ้างว่าน้องแตงโมยังไม่ได้ปัสสาวะที่ครัวตานิด จึงทำให้ปวดปัสสาวะมากกว่าคนอื่น อันนี้ถูกหักล้างอย่างสิ้นเชิงและแสดงให้เห็นว่าคุณกระติกน่าจะโกหกเป็นคนแรกๆเลยครับคุณกระติกไม่เคยติดต่ออยู่แล้วครับก็เห็นแต่โพสต์เรื่องกินหรูอยู่ดีนะครับอยู่ตลอดเวลา ครับไม่เคยติดต่อมาครับ ถ้ามันไม่จริงในสิ่งที่ประชาชนสงสัย เขาสามารถเดินทางมาที่บ้านพระอาทิตย์ได้นะครับถ้าคิดว่าสังคมเข้าใจผิดเขาต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจมาที่บ้านพระอาทิตย์เราก็ต้อนรับครับ ยินดีครับ ผมอยากจะบอกให้ฟังว่า ขบวนการสมรู้ร่วมคิดถ้ามันเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นทุกระดับใครที่เกี่ยวข้องก็จะต้อง มีความเสี่ยงในการถูกดำเนินคดีทั้งนั้นครับแต่ผมว่าประมาณเมษาน่าจะมีบางคดีเนี่ยเพิ่มขึ้นมา เมษายนนะครับที่ไม่ต้องขอคณะกรรมการพิเศษเพราะมีการกระทำความผิดตามบัญชีแนบท้ายที่ให้อำนาจกรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินคดีความได้เลย เชื่อว่ามีแน่ๆครับ
อันนี้คือเกี่ยวกับแตงโม
เกี่ยวกับคดีคุณแตงโมนี่แหละครับ
ก็คือการใช้เงินใช้อะไรอย่างนี้
ก็เดี๋ยวจะรู้ทั้งหมดครับเร็วๆนี้ครับเมษาต้องรู้แน่นอนครับแค่วันนี้ก็รู้มากขึ้นแล้ว แค่วันนี้หลังจากไปสำรวจก็รู้มากขึ้นแล้วนะครับ ว่าพื้นที่ตกน้ำเป็นอย่างไร ใต้น้ำเป็นอย่างไรมีเหตุอันทำให้เกิดบาดแผลได้จริงหรือไม่ตอนแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
และสำหรับเรื่องราวที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ